โควิดเป็นเหตุสังเกตได้ นะคะทุกคน อย่างที่รู้กันสถานการณ์โควิดนี้ เราก็เลยมีเวลาได้อยู่บ้านมากขึ้นนะคะ เพราะจะออกไปเที่ยวข้างนอกก็กลัวอันตรายซะเหลือเกินนะคะ ก็เลยทำให้เรามีเวลาได้จัดการนะคะ กับ ทรัพยากรนะคะ ที่เรามีอยู่ที่บ้าน ก็เลยทำให้เกิดเป็นแปลงผักทดลองนะคะ ใช้คำว่าทดลองแล้วกัน เพราะว่าเราก็ไม่ได้มีประสบการณ์ ไม่ได้มีความรู้ความสามารถในด้าน ด้านพวกนี้มากนักนะคะ ก็เลยใช้คำว่าทดลองแล้วกัน สำหรับที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นผักสวนครัวหรือว่าพืชผักต่างๆ ที่เราสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ ก็คือเอามาประกอบอาหารได้นะคะ ต้นไม้ส่วนใหญ่เลย เราจะซื้อต้นนะคะ แล้วก็ได้พันธุ์ที่เป็นเมล็ดพันธุ์เนี่ยมาจากที่ศูนย์ขยายพันธุ์พืชที่สองจังหวัดตรังนะคะ ก็อยู่แถวๆใกล้ๆกับศูนย์วิจัยพันธุ์พืชจังหวัดตรังนะคะ ก็คืออ่าอยู่แถบๆใกล้ๆกับสนามบินจังหวัดตรังนั่นเองนะคะ ซึ่งราคาต้นไม้ที่เราไปซื้อมาในตอนนั้นนะคะ น้องยังต้นเล็กอยู่ เขาจะขายเริ่มราคาตั้งแต่ สอง บาท สาม บาท และ ห้า บาทนะคะ ถ้าเป็นพวกต้นอะไรที่มันใหญ่ๆโตๆก็จะต้นละ ยี่สิบสามสิบ บาทก็ว่าไป แต่บอกเลยว่าราคาน่ารักมากนะคะ มันน่ารักยังไงอ่ะ ไปดูกันนะคะ ต้นนี้ที่ทุกคนเห็นอยู่ค่ะ คือต้นมะเขือเทศ ตอนเราซื้อมาค่ะ ความสูงของน้องอ่ะ ประมาณสองคืบมือได้ แล้วก็ใบน่ารักน่ารักนะคะ ต้นมะเขือเทศเราซื้อมาในราคาต้นละห้าบาท ทุกคนดูนะคะว่า ห้า บาทได้อะไรบ้างในตอนนี้ นี่ค่ะ นี่คือ ห้า บาทที่เราลงทุนไป นะคะ อันนี้คือหนึ่งต้นนะคะ ที่ทุกคนเห็น มีตั้งแต่ลูกที่เริ่มจะสุกแล้ว ทะลุไปข้างใน ทุกคนเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ น้องให้ผลดีเกินคาดมากนะคะ แล้วนี่คือการปลูกต้นมะเขือเทศครั้งแรก แล้วมันเป็นครั้งแรกที่ ที่เราชื่นใจมากอะ มันเป็นครั้งแรกที่ให้ผลได้ดีมากอะค่ะ แล้วเราก็ไม่ได้ดูแล ไม่ได้รดน้ำ เอารดน้ำอะ รด แต่ก็คือช่วงนี้ฝนตก ก็ต้องบอกว่าก็โชคดีไปว่าปลูกต้นไม้ตอนช่วงฝนตกมันก็จะได้น้ำเต็มที่นะคะ และมันไม่มีแววว่าจะหยุดออกลูกให้ด้วย เพราะว่า ยังออกดอกอยู่เลยค่ะทุกคน และลูกนะคะ ก็มีหลายรุ่นเหลือเกินนะคะ ทีแรกว่าจะรอให้ ให้มันสุกแดงพร้อมกันทั้งต้นแล้วก็จะถ่าย แต่ว่าดูแล้วมันมีหลายรุ่นมากนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นละห้าบาท ต้นมะเขือเทศ ส่วนแถวเนี้ยค่ะ เราก็จะทำการปลูกเป็นมะเขือ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามะเขืออะไรนะ ตอนซื้อมาเขาบอกแล้วแหละ แต่ว่าไม่จำนะคะ ลืม ก็รอดูเอาตอนที่มันออกออกลูกออกผลอีกทีแล้วกันค่ะ ว่ามันคือมะเขือเทศชนิดไหน หรือว่าถ้าใครรู้อะ อย่างต้นเนี้ยค่ะ ตุ่มขาวๆแบบเนี้ย ใครรู้ว่ามันคือมะเขือเทศ เอ้ยไม่ใช่มะเขือเทศสิ ว่ามันคือมะเขือพันธุ์ไหนชนิดไหนอะค่ะ ก็บอกได้นะคะ เพราะว่าไม่รู้จริงๆอะดูไม่ออกอะว่ามันคืออะไร อย่างเช่นแถวเนี้ยค่ะ เราจะลงไว้เป็นแถวนะ แถวนี้มันจะเป็นดอกสี เนี่ยมันเริ่มออกดอกแล้ว เป็นดอกสีม่วงๆอะค่ะทุกคน ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือมะเขืออะไร เหมือนอย่างแถวนี้อะค่ะ ตอนซื้อมาแต่ว่าลักษณะต้นไม่เหมือนกันนะ อันนี้ก็ดอกสีม่วง อันนี้ตอนซื้อมาต้นจะเล็กมาก ต้นเตี้ย ใบต้นดำ ต้นดำใบ ใบ ใบค่อนข้างที่จะคล้ำกว่าชนิดนู้นนะ ชนิดนู้นต้นจะค่อนข้างขาวนะคะ แล้วอันนี้จะเป็นต้นพริก ต้นเล็กเลยนะคะ แต่ออกดอกแล้ว ไม่ใช่แค่ออกดอกค่ะ ออกเม็ดออกลูกเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ต้นพริกนะคะ มะเขือเทศซื้อมาสี่ต้นนะคะ อันนี้หนึ่งต้น อันนี้สองต้น แล้วก็ต้นที่สามน้องไปสวรรค์แล้วนะคะ ต้นที่สี่ทุกต้นออกลูกหมดเลย แต่ต้นเนี้ยจะดกสุดนะคะ สำหรับต้นมะเขือเทศ อันนี้ก็โหระพา ไม่ ไม่คิดว่าจะรอด เพราะตอนแรกเหลืองอ๋อยนึกว่าจะตาย อันนี้กระเพรา กระเพรานี้เก็บกินไปหลายรอบแล้วนะคะ ทำข้าวผัดกะเพราต่างๆนะคะ และอันนี้ก็เป็นซุ้มผักที่เราภูมิใจนำเสนอก็คือซุ้มผักไม้เลื้อยนั่นเองนะ จะบอกว่ามันเป็นการประดิษฐ์เอาของเหลือใช้มา คือก่อนที่โควิดจะมาค่ะ มีโอกาสได้ไปเที่ยวที่อำเภอกันตัง แล้วก็ไปเจอร้านที่เขาขายอวน อวนมือสองอะค่ะ ทุกคน อวนที่ชาวประมงเขาออกทะเลไปจับปลาค่ะ ซึ่งมันก็ไม่ขี้เหร่นะ แล้วมันก็ขายแบบชั่งเป็นกิโล ราคาน่ารักมากเลย ตอนนั้นซื้อมาติดบ้านเฉยๆ คือเผื่อมีโอกาสได้ใช้ทำอะไรนะคะ แล้วเราก็มีโอกาสได้เอามาทำเป็นค้างผักหรือว่าทำร้านให้ผักไม้เลื้อยนั่นเองนะคะ ปลูกไปลงผักไปสามชนิดสำหรับร้านนี้ ก็คือสามมุมสามฝั่งนั่นเอง ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าปลูกต้นอะไรไปนะคะ อันนี้พันธุ์แรกใครรู้บ้าง ใครเห็นดอกใครเห็นใบแล้วรู้จักช่วยบอกทีนะคะว่ามันคืออะไรนะคะ ฝั่งนี้ก็เริ่มโตนะคะ ส่วนฝั่งนี้อะค่ะ ใบลักษณะจะเป็นใบเล็กๆแบบนี้ค่ะทุกคน อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าต้นอะไรอะ เนี่ยค่ะ ดอกมันจะเป็นตุ่มๆแบบเนี้ย ถ้าใครรู้ยังไงช่วยบอกทีนะคะ อ้อ นี่ไง ดอกสีขาวแบบนี้ มันคือต้นอะไรอะคะทุกคน อ่ะ ฝั่งเนี้ยค่ะ ใบหยิกๆงอๆ ทีแรกก็ไม่รู้ ดอกสีเหลืองๆ แต่ว่าตอนนี้น้องออกลูกออกมาแล้วค่ะ ก็เลยรู้ว่าโอเคมาละขี้นกนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นค้างแบบ น่ารักน่ารักนะคะ มันก็คือต้นไม้ที่เราตัดอะค่ะ ตัดแต่งกิ่งไม้ใหญ่ เอามาทำเป็นค้างให้ถั่วฝักยาวเลื้อย ซึ่งตอนนี้ถั่วฝักยาวก็เริ่มออกดอกแล้วนะคะ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวก็ถึงฤดูเก็บเกี่ยวนะคะ ก็ปลูกไปเรื่อยๆค่ะ อะไรรอดก็ยินดี อะไรไม่รอดก็ ก็ไม่เป็นไรนะคะ สะระแหน่นี่เก็บไปกินบ่อยมาก เพราะว่าชอบกลิ่นมันนะคะ ก็ตัดยอดเรื่อยๆ โอเคค่ะทุกคนค่ะ นี่แหละค่ะ โควิดนะคะ พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะ ก็ถือว่าทำให้เราได้มีเวลานะคะ จัดการกับชีวิตแล้วก็สิ่งที่อยู่รอบตัวเรามากขึ้นนะคะ ก็เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าผลผลิตจากน้ำพักน้ำแรงที่เราลงแรงไปเยอะพอสมควร แต่ลงทุนไปนิดเดียวอะว่าเขาจะให้ผลกับเราได้มากน้อยขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อในตอนต่อๆไปนะคะ บ๊ายบาย